สวัสดีครับ
จิรภัทรจะเป็นเด็กดี
เฮ้ย
มา
มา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 
สวัสดีครับ
ครับ
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะสามสองหนึ่งอ่ะเด็กๆทักทายทุกคนค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ
ปีนี้ของเราเรื่องอะไรคะปีนี้
ปีนี้เรื่องจิรภัทรจะเป็นเด็กดีครับ อ่า
อ่ะยังไงรับบทเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
ผมรับบทเป็นจิรภัทรจะเป็นเด็กดีครับ
เจอครับเจอครับ
จิรภัทรเฉยๆจิรภัทรครับ
ผมรับบทเป็นรุทครับ
อ่าเรื่องราวยังไงบ้างคะเรื่องราว
ก็คือ
อืม
อย่าเล่าจนจบนะมีไลฟ์นะ
เออ
อย่าว่าแต่พี่ให้เราพวกผมยังไม่รู้ตอนจบเลย
เออยังไม่รู้เลย
อ๋อค่ะยังไงบ้าง
ไม่ใช่ ก็คือจิรภัทรเนี่ยก็จะเป็นคือก่อนก่อนที่จิรภัทรจะโดนรถชนนะครับจิรภัทรก็จะเป็นคนที่ไม่เอาอะไรเลยครับไม่เอาเพื่อนไม่เอาการเรียนไม่เอาอะไรเลยครับจนเหมือนจิรภัทรโดนรถชนเนี่ยแล้วเหมือนได้โอกาสครั้งที่สองกลับมานะฮะจิรภัทรก็เลยเลือกที่จะปรับตัวให้เป็นคนดีขึ้นเหมือนตามชื่อเรื่องเลยครับ
อ่า อ่า
อืม
ตัวครับ
แย่แล้วเขาพูดได้ดีมากเลยผมไม่รู้จะพูดอะไรก็
ใช่
ของผมก็รับบทเป็นรุทนะครับในเรื่องนี้รุทก็จะเป็นเรียกว่าคนที่ perfect ทุกอย่างเนียบมากเป็นทั้งประธานนักเรียน แบบทุกอย่างดีไปหมดชีวิตดี แต่ว่า ถ้าเทียบเทียบกับผมที่เล่นซีรีส์เรื่องที่แล้วเนี่ย เรียกว่ามันคนละบทมันคนละคนละคนละ way กันเลยเพราะว่ากิจเออไม่แต่หมายถึงว่าแบบมันมันมันไม่
คนละบทอยู่แล้ว
แตกต่างกันเลยแตกต่าง
คล้ายกันเลยใช่เพราะว่ากิจกิจเนี่ยในเรื่อง Boys in Love เนี่ยคือจะไม่ค่อย ตั้งใจเรียนไม่ค่อยเอาไหนแล้วก็
อ่า
เป็นคนเหลวเป๋วนิดนึง
เออ
พอพอเทียบกันกับเรื่องนี้เนี่ยผมก็อาจจะต้องทำการบ้านเยอะขึ้นหน่อย แล้วก็
ไม่ใช่เราเลยเหรอ
เออไม่ใช่เป็นตัวเองไปเลย
เออ
แต่ถ้าให้พูดจริงๆก็คืออย่างที่บอกว่าเล่นเป็นตัวเองเพราะ
อ่
อ่า
ปกติก็เป็นคนแบบ
า
perfect ทุกอย่างอยู่แล้วใช่เลยอาจจะ
perfect
อ่า
ไม่ยากไม่ยากมาก
ใช่ไหมคะมีใช่ไหมคะ
พูดไม่ค่อยเก่งเลยพูดงงๆ
เออ
perfect ทุกอย่างไหมคะ
perfect ทุกอย่างอยู่แล้ว ใช่ไม่งั้นผมคงไม่อยู่ด้วยกัน
เออ
อ่า
อ่ะจริงๆเรื่องนี้ก็คือแตกต่างจากเรื่องที่แล้ว
ครับผม
ครับ
ใช่ใช่ทั้งคู่เลยครับ
พอสมควรเลยครับ
อ่ามันมีอะไรที่แบบว่าท้าทายเราบ้างพอแบบเรื่องเรื่องนี้
ใช่ ความจริงก็ท้าทายก็คือก็บทเนี่ยแหละครับด้วยความที่บทมัน
ครับ
มันค่อนข้างจะต่างกับเรื่องที่แล้วเรื่องที่แล้วเนี่ยผมเป็นคนที่แบบตั้งใจเรียนมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยกลับเป็นคนที่ก่อนก่อนถูกรถชนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่เอาอะไรเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อคือปกติจะบอกว่าพอให้เล่นเป็นคนไม่เอาไหนเล่นยาก
ใช่เล่นยากเลยไม่เป็นตัวเองสุดๆเลยใช่ จริงไหม
จริงครับจริงครับ
อ่า
ผมก็ เรียกได้ว่าก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งที่ที่ได้ถ่ายซีรีส์ใหม่ๆเนาะใช่เพราะว่า จริงๆแล้วตัวผมก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์มากเลยขนาดนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สองที่แบบได้เป็นตัวหลัก
ครับ
ก็ก็ยังต้องปรับตัวเยอะอยู่แล้วก็ยังต้องทำการบ้านอยู่เรื่อยๆก็จะพยายามให้ดีที่สุด
ครับ เหมือนกันครับ
เรื่องนี้เราจะได้เราตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนอะไรบ้างคะมันต้องมีเวิร์กช็อปอะไรบ้าง
อืม
เรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่ขั้นตอน ถ่าย teaser เพิ่งจบไป่
อาใช่ก็พวกเราก็เพิ่งถ่าย pilot จบไปไม่นานนี้เองก็ กำลัง คุยกันอยู่ดีกว่าว่าจะจะเอายังไงต่อ
กำลังคุย ใช่ครับ
อ่าก็ก็คือแบบว่าเราดูว่าจะเป็นยังไง
ใช่
ใช่ครับ
ทางเรา
แต่นอกจากพวกเราเนี่ยยังมียังมีน้องๆอีก
ใช่ใช่คือ
จำนวนมากเลย
เรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่านักแสดงน่าจะเยอะสุดในรอบนี้แล้วนะใช่ไหมเรื่องเรา
ใช่ ประมาณสองร้อยยี่สิบแปดคน
ใครบ้าง
สองร้อยคนเยอะไปหน่อยอะไรนะฮะ
อะไรนะ
บ้าง
โหมี น้องๆจากเอ่อ Thailand School Star มีจาก Pocky Idol มาเต็มเลยครับแล้วก็มีเคนจิยังมากับพวกเราอีก
จาก ป๊อกกี้ไอดอล มาเต็มเลย เคนเจนี่เพื่อนเรา
ใช่ก็เรียกได้ว่าหน้าใหม่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่
ก็ตื่นเต้นมากที่จะได้ทำงานร่วมกัน
ได้เจอไม่ได้ ยังคะ
เจอแล้วครับเจอแล้วครับก็จริงๆแล้ววันถ่าย
เจอแล้ว
pilot พวกเราก็ได้ไปเจอมาส่วนหนึ่งแล้ว แต่ว่าด้วยความที่อาจจะยังตอนนั้นยังเคาะนักแสดงไม่ไม่เสร็จก็เลยพอตอนเนี้ยได้เอ่อครบทุกบทแล้ว
ไม่เสร็จใช่ ครับ
ก็ได้เพิ่งมาเจอกัน จริงๆแล้วคือเหมือนยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลย แต่วันนี้ก็พอได้พูดคุยกันบ้างก็
ใช่ แต่ความจริงมีรุ่นน้องโรงเรียนเราด้วยนะคนหนึ่ง
หรอ
ใช่ชื่อว่าน้องใหม่ไทย มาจากป๊อกกี้ไอดอล
สาธิตจุฬา
มันเคยเห็นใช่สาธิตจุฬาเคยเห็นน้องมันผ่านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ก็สายเลือดเรานี่มาอีกแล้ว
ใช่ก็เพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่ง
แล้วแต่เป็นพี่แล้วนะ
อ่าเราเป็นรุ่นพี่แล้ว
คือผมว่าผมก็เป็นรุ่นพี่มาสักพักแล้วนะตั้งแต่เล่นเรื่องที่แล้ว
แต่ผมไงผมเพิ่งได้เป็น
อ่าใช่รอบนี้เขาก็จะได้เป็นพี่มิกบ้างละ
พี่มิกแล้ว
ที่ผ่านมาเป็นน้องมิกเดี๋ยวนี้คือแบบ
แล้วมีเป็นน้องมิกของพี่ลูกอยู่หรือเปล่า
ยังเป็นอยู่ตลอดนะยังเป็นอยู่ตลอดนะแต่ว่าพอมาเจอน้องๆมิกก็จะเริ่มแบบ
อ่า สุขุมแล้วไง
เป็นแบบเออสุขุมละเป็นแบบพี่โตแล้วใช่ใช่ก็อาจจะแบบงงแงงงแงงไม่ได้ละต้องต้อง
ต้องคีบลุกนิดนึง
คิดดูนิดนึงใช่ใช่ใช่
นะจะได้จะได้ชมกันเมื่อไหร่
จะได้ชมช่วงไหนเหรอ
นั่นน่ะสิผมก็อยากรู้เหมือนกัน
ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
ใช่ก็ รอติดตามนะครับ
รอติดตาม
แต่ว่าอาจจะไม่ไม่น่าจะนานเกินรอครับ
ครับ
งั้นถามอุ้ย
นี่
ผู้กำกับผู้กำกับผู้กำกับอ่า
ถึงตรงนี้ดิถึงตรงนี้ดิ
พุ่มกับพุ่มกับครับ
เป็นไงคะถ้าร่วมงานกับผู้กำกับท่านนี้มือทอง
โอ้ย เรียกได้ว่าเป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้ร่วมงานกับพี่นิวคือ ไม่จริง ๆ รู้สึกว่าดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับพี่นิวเพราะว่า ผลงานเขาเนี่ย ดังทุกเรื่อง
อ๋อ
โอ้โหประสบความสำเร็จทุกเรื่อง พวกเราก็หวังว่าจะเป็นหนึ่งในนั้น <laughs> ใช่แล้วก็ดีใจมากๆแล้วพี่นิวก็เป็นคนที่ น่ารักมากนิสัยดีมากแล้วก็สนุกมากเลยครับทางพี่นิว
ถ้าพี่นิวไม่ได้อยู่
ตอบเหมือนเดิมครับตอบเหมือนเดิมจริงๆทำงานพี่นิวสนุกมากแล้วก็เรียกได้ว่าทำให้ผมอยากไปกองเลย
อ่า
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็ก็ทำงานกับพี่นิวก็ ก็สุดยอดนะสนุกสนุกมากเป็นเป็นการไปกองที่ enjoy มากๆบวกกับมีน้องๆอะไรเงี้ยก็เราก็ได้
ใช่สภาพแวดล้อมดีเนาะ
สภาพแวดล้อมดีมากอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับผู้ร่วมกับ
มือทอง
มือทองเบอร์ต้นๆของประเทศ
อืม
หรือของโลกนี้ไปเลย
อืม
ย้ายไปอยู่ข้างนี้แล้วนะ
<laughs> อ่า
เอ้ยเดี๋ยวเราสองคนตอนนี้เพิ่งกลับมาจากงาน fan day ที่เวียดนามใช่ไหม
อืม
ใช่ฮะ
เป็นยังไงบ้างคะ
โห
สนุกสนานมาก
สนุกมากคือตอนนี้ใจผมยังอยู่ที่นั่นอยู่เลย
เฮ้ยเอ้า
เพราะว่าสนุกเอ้ย
หมายถึงหมายถึง
อ๋ออยู่ที่คุณด้วยอยู่ที่คุณด้วย
อ๋อตกใจหมดเกือบละ
ก็สนุกสนุกมากเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็นับว่าเป็นแฟนมิตแรกของพวกเราเลยด้วย
ใช่ที่เป็นในต่างประเทศ
ที่ในต่างประเทศใช่ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอแฟนๆทุกคนแล้วก็ ยังตื่นเต้นไม่หายเลย
ใช่คือแฟนๆทุกคนเนี่ยคือ ต้อนรับเราอย่างอบอุ่นมากตอนไปถึงสนามบินอะไรเงี้ยโอ้โหผู้จัดการออกมาบอกว่ามีมีมีแฟนๆมารอนะนิดนึงนะ
มีคนนิดนึงนะมีแฟนมาร้อยนึงนะเดินออกไปโอ้โห
เอาไปโอ้โหกระหึ่มซัมเมอร์เซลเลยอ่ะ
ตกใจเลยเนาะ ใช่
เออ
<laughs> ก็ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ หวังว่าจะได้
เจอกันอีกนะ
เจอกันอีก
ครับ
เดี๋ยวได้เจอแน่เพราะว่าสถานที่จะพูดกับท่านนี้
นี
ไอ่้
คาดหวังเลยนะเนี่ยนี่คาดหวังเลยนะ โอ้โห
ซึ่งแฟนมีตเนี้ยคือพี่นิวจะขึ้นไปด้วยเลย
ใช่พี่นิวจะขึ้นไปร้องเพลงเลยแฟนมีตนี้
อ่า
ถ้ายืนฝากแฟน
ครับ ก็ฝากซีรีส์เรื่อง <laughs> ฝากฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ จิรภัทรจะเป็นเด็กดี Good Boy Series
ครับ ก็ฝากด้วยครับเพราะว่าแล้วเรามาลุ้นกันว่าจิรภัทรจะสามารถเป็นเด็กดีได้หรือไม่ ครับ
แล้วก็ฝากน้องๆทุกคนด้วยพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ ครับ ขอบคุณนะครับ